ณเดชน์ คูกิมิยะลงภาพตัวติดญาญ่า อุรัสยา บอกชัดกับคนนี้ขอไม่เว้นระยะห่าง ณเดชน์ คูกิมิยะ ดาราหนุ่มหล่อคนคลั่งรักยืนหนึ่งไม่มีแผ่ว ลงภาพคู่ตัวติดแน่นญาญ่า อุรัสยาแนบสนิทไม่ห่าง บอกชัด กับคนนี้ไม่ขอเว้นระยะห่าง ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 หนึ่งในมาตรการที่มีภาครัฐออกมาใช้ก็คือ Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม ที่เราควรอยู่ห่างจากคนอื่นอย่างน้อย 1 เมตร เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ แต่ถ้ากับคนรักล่ะ ระยะ 1 เมตร ดูจะห่างเกินไปจริงๆ ล่าสุดหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ก็แสดงออกถึงความสวีทหวานขั้นสุด โอเค number one เจ้าของฉายาพ่อคนคลั่งรัก หายใจเข้าหายใจออก ก็มีแต่สาวญาญ่า อุรัสยา ทั้งในจอและในจอโซเชียล โดยที่หนุ่มณเดชน์ก็ได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมเป็นรูปคู่กับแฟนสาวญาญ่านั่งชิดตัวติดกันสนิทแนบแน่น แบบมดยังผ่านไม่ได้สักตัว พร้อมกับแคปชั่นที่ทำให้หลายคนต้องบอกว่ายอมใจ บรรดาแฟนๆ และเพื่อนๆ ผู้ติดตามต่างพากันไปชื่นชมความน่ารัก พร้อมทั้งคอมเมนต์แซวสนั่น การเว้นระยะห่างทางสังคม คงใช้ไม่ได้กับคนรักกัน คนคลั่งรักยืนหนึ่งเอาที่สบายใจเลย ขอขอบคุณภาพจากอินสตาแกรมคูกิมิยะ แหล่งข่าวกระปุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ